ก็บอกเชื่อในคำว่ารักถ้าน้ำว่าน้องผมรักแค่ไหน รักตัวเองมากแล้วเกินใช่ไหม ก็ให้ผมได้นะคนดี หากพรุ่งนี้ได้เจอเธอจะมีค่าอะไรนอกใบนี้ ใบหน้าเดียวไม่ทะเลาะดี ที่ไม่ทะเลาะสิวอะครับ ก็คนมันรักขาดใจก็รู้ว่าใจมันขาดคิดถึง พอขาดไปเลยไม่ได้คำนึง คำว่าเราจะรู้จักกัน ตรงกลางที่เรานัดหมายไว้ ขอบคุณครับ